ยบุหวานหวานจังจําโอ้ยน้ำตุ่มจังมุดเด่นบ่แม่นี่นะคิดตังโตัาโชว์เลี้ยงเะฮเาฮ่าฮ่ด้วาเ่าฮ่าฮ่าน่าฮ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 ่าอนา่าฮ่า่าฮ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 าฮ่าฮ่่ะฮ่่ามาาน่าาฮ่่อนเปิด แกเป็นคนอารมณ์ดีค่ะแกจะจำหนูไม่ได้แล้วไงโอไงอะต๊จ้าโอ้ขึ้นตังโตปันกคลเรื่องค่วยเดือดละหลายหลายหลายอย่างใดเดอขอโหไมีมันเด่งโงต่อไปแล้วจาถูกเออจี้จ้าถูกอจกีน่าตโยอย่างเนี้ย นะคบูด oh, oh. ียน oh. ี้ย um ุ่งบูดังบูดีตู้นกอืจัดภาพแข็งเลยเนียงเด้อเออหมแปดสิบหม้หกสิบแล้แปไแล้วไมเก้าสิบไม่เกาสิบแปดตอนนี้ปีให่เก้าสไมได้ไหมไม่ได้หรอ

แงตรงออ,อันนี้ทำว่าวทำสนูว้าวว n ววาวว w เขาจะใหญ่มากเขาไปปล่อยแล้วบอกใหญ่มากว้าวเขาเขาเรียกว้าวอะไรนะสองห้องว่าสองห้อง